ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เรียกว่าผักหนามนะคะ นี่นะคะเขาจะตัดยอดอ่อนออกมานะ เป็นหนามๆแบบนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็นำมานึ่งหรือว่านำมาจอ นี่เราก็จะจอเหมือนกับผักกาดจอเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะ ผักหนาม ล้างให้สะอาดนะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักหนามลงไปค่ะ ทัพพีกดลงไปนะคะ ค่อยกด ราดด้วยน้ำปลาร้านะคะ นี่ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเจ้าเก่านั่นเองนะคะ